ริญพรคนดีที่น่ารักทุกคน วันนี้เจอกันครั้งแรกนะ เดี๋ยวพระอาจารย์ก็ขอทักทายพวกเราก่อนสวัสดีนักเรียนชายผู้มีคุณธรรม และสวัสดีนักเรียนหญิงผู้มีจริยธรรมและสวัสดีคุณครูผู้มีศีลธรรมและสวัสดีทุกคนผู้ที่ไม่มีอะไรจะทำมีไหมไม่มีนะ วันนี้เจอกันครั้งแรก หลายคนก็คงจะรู้จักพระอาจารย์แล้วแต่พระอาจารย์ได้ยินว่ามีนักเรียนมาใหม่ด้วยอาจจะยังไม่รู้จักพระอาจารย์ไหนใครมาใหม่บ้างใครย้ายมาใหม่ยกมือให้ดูหน่อยอายกมือสูงโอ้โหมาใหม่มีแต่หน้าตาดีๆทั้งนั้นเลยหน้าตาน่ารักน่ารักทั้งนั้นเลยนะ อ๋อหลายพอสมควรนะเกือบเกือบถึงสิบ รู้จักพระอาจารย์หรือยัง รู้จักแล้วเอาเพิ่งเจอกันครั้งแรกทำไมรู้จักแล้ว โอ้โหแสดงว่าพระอาจารย์ดังมากเลยพระอาจารย์ชื่อว่า อาจารย์ราตรีราตรีแปลว่า กลางคืนชื่อจริงพระอาจารย์ราตรีชื่อเล่นคือ พระอาจารย์ไหนไหนที่แปลว่ากลางคืนนะพอดีพระอาจารย์เกิดตอนกลางคืนโยมแม่คงจะคิดชื่ออะไรไม่ได้ก็เลยตั้งชื่อให้ว่าราตรีแปลว่ากลางคืนโอ้โหง่ายมากเลยนะชื่อเล่นพระอาจารย์ ไหนอ่าหลายคนคงจะรู้แล้วพระอาจารย์เป็นคนที่ไหน โอ้โหมีคนบอกว่าพระอาจารย์นี้ดูข้างหน้าเหมือนญี่ปุ่นแต่พอดูหุ่นแล้วเหมือนเกาหลีแต่พอมาดูหน้าอีกทีลาวแท้ๆเลย ตกลงพระอาจารย์เป็นคนที่ไหน เป็นคนที่ลาวใช่หรือ พระอาจารย์ว่าไม่ใช่ อ่ามีหลายคนบอกว่าเป็นคนที่ นครพนมก็ไม่ใช่อีก มีบางคนบอกว่าเป็นคนที่กรุงเทพก็ไม่ใช่อีกคำตอบที่ถูกก็คือ พระอาจารย์เป็นคนทุกที่ พระอาจารย์ไปอยู่ที่ไหนก็เป็นคนไม่ว่าจะอยู่ที่กรุงเทพก็เป็นคนอยู่ที่ลาวก็เป็นคนอยู่ที่นครพนมก็เป็นคนสรุปแล้วพระอาจารย์เป็นคนที่ไหน อ่าเป็นคนทุกที่นะแต่มาจากประเทศ อ่ามาจากประเทศลาวนะเป็นที่รู้จักกันดีโอ้โหบางทีพระอาจารย์อาจจะพูดไทยไม่ค่อยชัดนะเนื่องจากฉันข้าวเหนียวผสมข้าวสวยก็เลย คำไทยบางคำก็เลยพูดไม่ค่อยชัดเราก็ช่วยเติมให้พระอาจารย์นะ เอาวันนี้วันแรกเอาขอถามเลยแล้วกัน คำถามต่อไปนี้ถามว่าถ้าใครตอบได้นะรับรางวัลไปเลยเป็นคอมพิวเตอร์หนึ่งเครื่อง พร้อมไวรัสร้อยตัว แต่น่าเสียดายคอมพิวเตอร์เครื่องนั้นยังหาไม่ได้เลยนะอ่าพอดีมีคอมพิวเตอร์อยู่เครื่องหนึ่งโยมมาถวายบอกว่าพระอาจารย์คอมเครื่องนี้ติดไวรัสตอนแรกพระอาจารย์เรียนคอมพิวเตอร์ไม่รู้จักไวรัสพระอาจารย์ช่วยฆ่าไวรัสหน่อยโอ้โหพระอาจารย์ได้ยิน นักเรียนรู้ไหมว่าพระอาจารย์ฆ่าไหม พระอาจารย์ไม่ฆ่าพระอาจารย์ย่านบาปพระอาจารย์กลัวบาปไม่กล้าฆ่าคุณโยมบอกว่าฆ่าไวรัสให้หน่อยตอนแรกพระอาจารย์เข้าใจว่าไวรัสมันเป็นตัวคล้ายๆแมลงมุมเออที่มันจับอยู่ในคอมพิวเตอร์ก็เลยไม่กล้าฆ่าพอมาดูอีกทีอ๋อมันเป็นซอฟต์แวร์ตัวหนึ่งตัวเล็กๆที่เป็นเขาเขียนโปรแกรมขึ้นมาที่มาทำลายระบบฮาร์ดแวร์ระบบฮาร์ดดิสก์ระบบเมนบอร์ดอย่างนี้เขาเรียกว่าไวรัสอ่าอย่างเช่นแฟลชไดรฟ์ memory เหล่านี้ก็สามารถทำลายได้นะต่อมาพระอาจารย์ฆ่าหมดเลยไม่กลัวแล้วเพราะมันเป็นซอฟต์แวร์เป็นสิ่งที่ไม่มีชีวิตแต่สามารถทำงานเหมือนสิ่งที่มีชีวิตได้ เอาเป็นว่าถามเลยแล้วกัน รู้หรือยังว่ารางวัลคืออะไร อ่ารางวัลไม่ต้องนะเพราะว่ารางวัลนั้นยังหาไม่ได้เลยถามว่าในคนเราหนึ่งคน ประกอบด้วยคนสามคน มีใครบ้าง อ่ะใครตอบได้มารับรางวัลเลยนะรับรางวัลที่พระอาจารย์ธวัฒน์ มีใครบ้างในตัวเราหนึ่งคนอย่างเช่นตัวพระอาจารย์ราตรีนี่พวกเรามองเห็นมา มีอยู่หนึ่งคนแต่หลายคนมองมานี้เป็นสามคน พวกเราก็เหมือนกัน พวกเรานี้แต่ละคนนี้มีคนอยู่ ในนั้นอยู่สามคนมีใครบ้าง ยากไหมยากนะอาจจะ คนที่หนึ่ง คนที่หนึ่งคือ พ่อก็ไม่ใช่ เงาก็ไม่ถูก ฟังฟังเฉลยดีกว่าคนที่หนึ่งคือ คนที่ คนอื่นต้องการอยากให้เราเป็น อ่า มีใครบ้างคนอื่นต้องการอยากให้เราเป็น อย่างเช่น คุณแม่ต้องการอยากให้ลูกเป็นอ่าอยากให้พวกเราเป็นอยากให้เป็นหมออยากให้เป็นพยาบาลอยากให้เป็นครูนี่คือคนที่หนึ่งแล้วอีกคนที่สองคือ คนที่เราอยากจะเป็น เราอยากจะเป็นใครบ้างบางคนอาจจะมีความใฝ่ฝันว่าอยากจะเป็นดาราอยากจะเป็นนักร้องอ่า นี่คือคนที่สอง คนที่สามคือ คนที่เป็น ตัวเราเอง คนที่หนึ่งคือคนที่คนอื่นอยากให้เราเป็นคนที่สองคนที่เราอยากจะเป็น เข้าใจนะคนที่สามคือ อ่าการเป็นตัวของเราเองถามว่านักเรียนอยากจะเป็นใคร อยากเป็นใครนะ อยากเป็นศิลปินเห็นไหมนี่นี่คือคนอยากที่จะเป็นมีเด็กชายคนนี้อยากเป็นศิลปินนี่คือคนที่เขาอยากจะเป็น อ่ะแล้วคุณแม่อยากให้เราเป็นอะไร แม่อยากให้เป็นอะไรแม่ยังคงไม่ได้ไม่ได้ตั้งความหวังกับเรานะบางคนแม่อาจจะตั้งใจอยากให้เป็นแพทย์อยากให้เป็นหมออย่างนี้เป็นต้นนะอย่างเช่นพระอาจารย์ตอนแรกนะพระอาจารย์ก็มีคนที่พระอาจารย์อยากจะเป็นเหมือนกันตอนแรกพระอาจารย์อยากเป็นใครรู้ไหม พระอาจารย์อยากเป็นบิลเกต โอ้โห ใฝ่ฝัน ศึกษาเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์อ่ะต่อมา มีคนอื่นต้องการให้พระอาจารย์เป็นบางคนบอกว่าพระอาจารย์ราตรีทำไมไม่เป็นเหมือนพระอาจารย์ธีรพันธ์บางคนบอกว่าพระอาจารย์ราตรีทำไมไม่เป็นเหมือนพระอาจารย์วิชัยนี่คือคนอื่นคนอื่นต้องการให้เราเป็นพวกเราเหมือนกันอ่ะสรุปแล้วการเป็นตัวของเราเองนั้นดีที่สุดเอออย่างเช่นเราเป็นคนยังไงเราก็เป็นคนอย่างนั้นแต่ว่าต้องขอให้เป็นคนดีเราเป็นคนอาจจะเรียนไม่ค่อยเก่งแต่ว่าตั้งใจเรียนฟังไม่ค่อยรู้เรื่องแต่ว่าตั้งใจฟัง เวลาคุณครูพูดเวลาพระอาจารย์พูดก็ตั้งใจฟัง เพราะฉะนั้นวันนี้ก็ขอฝากให้พวกเรา เป็นตัวของตัวเราเองนะธรรมะห้านาทีวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ขอให้นักเรียนทุกคนมีแต่ความสุขกายสบายใจนะขอให้มีแต่ความสุขและก็สนุกกับการเรียนเจริญพร